Bring the beat in.
เอาล่ะนะครับ ถ้าน้องๆทุกคนพร้อมแล้วนะครับ พี่โค้ชก็จะขอเริ่มต้นนะครับ การติวการทำข้อสอบประเภท error detection กันเลยแล้วกันนะครับ มาเริ่มต้นดูอันแรกกันก่อนนะครับ part of speech พี่ขึ้นให้ว่า part of speech มันคืออะไรเอ่ย มันคือหน้าที่ของคำนะครับ พี่จะบอกว่าตั้งแต่น้องๆ เริ่มเรียนภาษาอังกฤษมาตั้งแต่ป .หนึ่ง หรืออนุบาล หนึ่ง หรือม .หนึ่ง หรืออะไรก็ตาม จนถึงณวินาทีนี้ที่น้องกำลังนั่งดูคลิปคลิปนี้อยู่ น้องๆ เจอภาษาอังกฤษนะครับในทั้งหมดเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเจอจากเพลง เจอจากภาพยนตร์ เจอจากหนังสือพิมพ์ หรือข้อสอบ ไม่ว่าน้องๆจะอ่านภาษาอังกฤษมามากมายมากแค่ไหนนะครับ น้องจะต้องเจอคำทั้งหมดแปดชนิด แบบทั้งหมดนี้อยู่แล้วในสื่อภาษาอังกฤษทุกๆ ชนิดเลย มารู้จักกันก่อนนะครับว่าคำแต่ละคำทั้งหมดนี้แปดตัวนี้คืออะไร และมันมีความสำคัญอย่างไรในการทำข้อสอบประเภท error อันแรกนะครับมารู้จักคำแรกคือคำ noun ก็คือคำนามนั่นเอง พี่มั่นใจว่าหลายๆ คนก็คงจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วใช่ไหมนะครับ ต่อมา pronoun ก็คือคำบุพบทใช่ไหมครับคำที่ใช้เรียกแทนคำนาม เช่นพวก I you we they he she it อะไรประมาณนั้น ต่อมา verb คือคำกริยาคำกริยาพี่อยากให้น้องๆทุกคนดอกจันเอาไว้เลยว่ามันเป็นส่วนที่สำคัญมากๆ และข้อสอบ error ชอบออกหลอย ชอบออกหลอกบ่อยๆ ไม่ใช่ออกหลอยนะ ออกหลอกบ่อยๆ มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ การวัดคำกริยาเกี่ยวกับเรื่อง tense หรือว่า verb form ต่างๆ เช่น verb ช่อง หนึ่ง ช่อง สอง ช่อง สาม ช่อง ing อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่อง verb เนี่ยจะเป็นหนึ่งในเรื่องที่ข้อสอบชอบออกบ่อยมากที่สุดนะครับ ต่อมา adjective แล้วก็ adverb เห็นสอง ad สอง ad นี้พี่จะบอกว่ามันมันถ้าจะมองเป็นคู่ซี้ก็มองได้ หรือถ้าจะมองเป็นคู่กัดก็มองได้ เพราะว่า สอง ตัวนี้นะครับมีเอาไว้ขยายทั้งคู่ แต่ต่างคนก็ต่างขยายกันคนละแบบ และหน้าตาบางตัวก็บาง adjective adverb บางคำก็จะหน้าตาคล้ายกัน แต่บางคำก็จะหน้าตาแตกต่างกัน และ สอง ตัวนี้ก็ชอบออกหลอกแบบมาเป็นแพ็คคู่ออกมาบ่อยๆเหมือนกัน ต้องให้ความสำคัญเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาคือ preposition คืออะไรเอ่ยคำบุพบทนะครับ เช่น in on at about for ยกตัวอย่างนะครับ เช่น in นะครับ on At about อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนต่อมา conjunction conjunction ที่จะบอกว่าออกบ่อยมาก ไม่ใช่แค่ส่วนของ error เท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบอะไรก็ตาม ข้อสอบเอ่อ gat o-net cu-tep tu-get นะครับ หรือข้อสอบต่างๆ ที่มีการวัดความรู้เรื่อง grammar conjunction ออกแน่ๆ และออกเป็นประจำ ก็คือคำเชื่อมนั่นเอง ส่วนสุดท้ายนะครับคำ interjection มันคือคำอะไร มันคือคำอุทาน พี่จะบอกว่านะครับคำอุทานอย่าตกใจลายมือภาษาไทยพี่นะลายมือพี่ค่อนข้างแย่มากเพราะฉะนั้นอย่าอ่านนะฮะอ่ะคำอุทานนี้นะครับเป็นคำที่ไม่ออกข้อสอบประเภท error เพราะคงไม่มีข้อสอบไหนมาวัดว่าเอ่อถ้าเจอสถานการณ์นี้เราควรจะอุทานเป็น oops เป็นอ้าวเป็นว้าวเป็น awesome เป็น bravo อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนะครับหลักๆแล้วเนี่ยในส่วนของข้อสอบ error detection และข้อสอบ grammar ส่วนใหญ่ออกแค่ เจ็ด ชนิดเท่านั้นนะครับ ดังนั้นนะครับในส่วนของคลิปการติววันนี้เราจะโฟกัสที่ เจ็ด คำหลักโดยไม่ติวคำ interjection หรือคำอุทานนั่นเองนะครับ มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เอาล่ะนะครับน้องๆมาเริ่มต้นที่คำแรกกันเลยก็คือคำนามนั่นเอง พี่เชื่อว่านะครับน้องๆทุกคนเนี่ยเวลาไปเรียนภาษาอังกฤษที่ไหนใช่ปะอาจารย์ก็ชอบถามว่าเด็กๆคำนามคืออะไร และทุกคนก็จะตอบว่าคำนามเป็นคำที่ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของแล้วก็สถานที่นะครับ แต่พี่จะบอกว่าจริงๆแล้วคำนามไม่ใช่คำที่ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของสถานที่เท่านั้นนะครับคำนามยังใช้เรียกทุกสิ่งทุกอย่างที่มองไม่เห็นหรือมองเห็นจับต้องได้หรือจับต้องไม่ได้ ขอแค่มันเป็นชื่อเรียก มันคือคำนามทั้งหมด อย่างเช่น love อย่างนี้เป็นต้น love เรารู้ว่ามันเป็นคำกริยาแปลว่ารัก แต่จริงๆแล้วมันเป็นคำนามก็ได้ หรืออย่างเช่นนะครับคำว่า ขอยกตัวอย่างนะครับว่า happiness happiness ตรงนี้แปลว่าความสุขใช่ปะความสุขเรามองเห็นไหมเอ่ย มองไม่เห็นก็จริง แต่เราถือว่าพี่ขอเติมนิดนึงนะ แต่เราถือว่ามันเป็นความรู้สึก และมันเป็นชื่อเรียกอารมณ์ของเราว่าเรานั้นอยู่ในอารมณ์ที่มีความสุข ดังนั้นถ้าของแค่มันเป็นชื่อเรียก ไม่ว่าจะเรียกอะไรก็ตาม จับต้องได้จับต้องไม่ได้ มองเห็นหรือมองไม่เห็น มันถือว่าเป็นคำนามทั้งหมดเลยนะครับ นอกจากพวกความรู้สึกแล้ว ก็ยังมีคำนามประเภทที่ใช้เรียกการแสดงท่าทางหรือกิจกรรมต่างๆ เช่น verb ที่เติม ing แทบทุกตัว สามารถเป็นคำนามได้เลย อย่างเช่นคำว่า เราอาจจะเคยเห็นคำว่า swimming แบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราปิดมิ่งไว้ออกอ่ะถ้าสมมตินะ ถ้าเราปิดปิดมิ่งออกก่อน ปิดมิ่งไว้ เอาแค่ swim มันเป็นคำกริยาใช่ปะแปลว่าว่ายน้ำแต่พอเติม ing ปั๊บ มันจะกลายเป็นคำนามได้เหมือนกันนะครับ ก็แปลว่าการว่ายน้ำหรือว่ากีฬาว่ายน้ำนั่นเอง ดังนั้นนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป น้องๆทุกคนต้องจำให้ได้ว่าคำนามคือคำที่ใช้เรียกทุกทุกอย่างในสิ่งในสามโลกเลยนะนะครับ ทีนี้นะครับพอเรารู้แล้วว่าคำนามคืออะไร เราก็จะแบ่งคำนามออกมาเป็นสองประเภท ก็คือคำนามที่นับได้และคำนามที่นับไม่ได้ พี่เชื่อว่าน้องๆหลายคนก็คงจะรู้แล้วแหละนะครับ ว่าคำนามคำคำไหนนับได้คำไหนนับไม่ได้ เราคงจะรู้หลักใช่ปะการแยกแยะคำออกนะครับ แต่ว่าสำหรับน้องๆคนไหนที่ไม่ไม่รู้หลักนะครับ การแยกคำนามนับได้กับนามนับไม่ได้ พี่แนะนำว่าให้น้องๆนะ ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่ Google เพราะว่า พี่ไม่สามารถจะ บรรยายหรือว่าจะให้ความรู้เรื่องของคำนามที่นับได้และนับไม่ได้ทุกทุกอย่างนะครับภายในคลิปอันสั้นๆ คลิปนี้ เพราะฉะนั้นนะครับพี่แนะนำให้น้องลองหาข้อมูลเพิ่มเติมที่ Google ได้เลย ลองพิมพ์นะครับ โดยใช้คำว่า ลองดูนะครับ เช่นพิมพ์ว่า count table and แล้วก็ un un count table noun นะครับ ลองพิมพ์อย่างนี้ไปดูนะ countable เป็นตัว O นะลูก โอเคนะ countable and uncountable noun ไปหาที่ Google นะครับ แล้วก็ลองกด search ดู พี่มั่นใจ มั่นใจมาก ๆ ว่ามีเว็บเป็นร้อยๆพันๆเว็บคอยอธิบายนะครับ หลักการแยกแยะคำนามที่นับได้และนับไม่ได้ออกแน่ ๆ เลยนะครับ แต่สำหรับน้องๆคนไหนที่เข้าใจแล้วแยกแยะออกแล้วว่าคำนามไหนคือคำนามที่นับได้และนับไม่ได้มาดูกันต่อนะครับ มาดูกันต่อตรงที่ว่าในส่วนของคำนามที่นับได้เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นพจน์สองพจน์คือ เอกพจน์กับพหูพจน์ แต่ คำนามนับไม่ได้จะแยกได้แค่ เอกพจน์พจน์เดียวเท่านั้นนะครับจำกฎไว้ก่อนนะว่านามนับได้แยกได้เป็นเอกและพหู แต่นามนับไม่ได้เป็นเอกพจน์เท่านั้น ทีนี้บางคนสงสัยเอาพี่มันไม่แฟร์อ่ะทำไมอ่ะทำไมนามนับไม่ได้อ่ะเป็นพหูพจน์ไม่ได้มันไม่แฟร์เลยใช่ปะพี่จะบอกว่านามนับได้เนี่ยชื่อมันก็บอกใช่ไหมครับว่ามันนับได้ แสดงว่าเราสามารถนับมันเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าชิ้นได้ แต่นามนับไม่ได้ เราไม่สามารถนับได้ไงว่ามีทั้งหมดกี่ชิ้น เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่มี รูปของพจน์ที่มีความหลากหลาย เพราะเราก็คงรู้กันอยู่แล้วว่า เอกพจน์นั้นหมายถึงคำนามที่มีเพียง หนึ่งใช่ไหมครับ แต่พหูพจน์นั้นมีตั้งแต่ สองบวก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 เป็นต้นไป แต่เอกแต่คำนามนับไม่ได้เนี่ย ในเมื่อมันนับไม่ได้เราก็ไม่สามารถล่วงรู้ได้ว่ามันมีกี่ชิ้นมีกี่อัน ดังนั้นเราก็จั่วหัวซะว่ามันเรียกรวมๆเป็นเอกพจน์ไปเลยละกันนะครับโอเคเนาะนะครับเราน่าจะ make sure แล้วนะว่าคำนามนับได้เป็นได้สองเอกคือเออไม่ใช่เป็นได้สองพจน์คือเอกพจน์กับพหูพจน์แต่ถ้าเป็นคำนามที่นับไม่ได้เป็นได้แค่เอกพจน์เท่านั้นนะครับแต่ทีนี้บางคนก็คงจะสงสัยว่าพี่หนูอ่ะหนูเรียนคำนามมาเป็นปีๆแล้วหนูก็รู้ว่าเอออย่างเงี้ยเอกพจน์อย่างเงี้ยพหูพจน์แต่หนูจะเรียนไปเพื่ออะไรหนูจะเอาประโยชน์จากการรู้เรื่องพจน์ไปใช้ในการทำข้อสอบได้อย่างไร พี่จะบอกว่า ถ้าน้องรู้พจน์นะ น้องจะสามารถทำข้อสอบได้ มั่นใจมากขึ้นแน่ๆนอนนะครับเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่า พจน์ของคำนามมันจะทำให้เราสามารถรู้คำกริยาที่จะตามมาได้ ยังไงเอ่ยอย่างเช่นนะครับอย่างเช่นมีคำกริยาให้คือคำว่า is กับ are โอเคนะมี is กับ are มาให้ ถ้าเป็นคำนามเอกพจน์ มันจะเลือก is พี่ขอเขียนหนึ่งนะครับหนึ่งแทนเอกเนาะแต่ถ้าเป็นพหูพจน์มันจะเลือก are อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นถ้าบางคนไม่รู้พจน์ไง แล้วมี verb มาให้อย่างเช่นอาจจะมีคำว่า are แบบนี้มาให้ แล้วโจทย์มันเป็นเอกพจน์ขัดกันไหมเอ่ย เอกพจน์กับ are ขัดใช่ไหมครับเมื่อเรารู้ว่ามันขัด แต่ถ้าใครไม่รู้อย่างเงี้ยก็จะละเลย choice choice นี้ไปก็คิดว่ามันถูกต้องแล้วเพราะฉะนั้นการรู้พจน์เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการทำโจทย์นะครับยกตัวอย่างเช่น สมมติ พี่มีคำว่า homework โอเคนะ homework have been done โอเค homework have been done ตัว e นะครับอาจจะอ่านยากนิดนึงนะตัว e นะ been done verb ช่องสามนะนะครับน้องๆเห็น verb ไหมเอ่ย verb คือเริ่มต้นที่คำว่า have แต่น้องครับน้องรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่า have นั้นมีได้ สองแบบคือ has กับ have และดูตรงนี้น้องดูประธานประธานคำว่า homework homework การบ้านถือว่าเป็นคำนามที่นับไม่ได้ คำนามนับไม่ได้เป็น เอกพจน์ มีแค่หนึ่ง แต่น้องเห็นไหมเอ่ยว่ามันใช้ have อย่างนี้ผิดไหมครับผิดผิดแน่นอนผิดตรงไหนผิดตรงที่ว่าถ้าเป็นคำนามพหูพจน์ ถึงใช้ have เอกพจน์ใช้ Has อย่างนี้เป็นต้น แต่เมื่อเราเจอ homework ที่เป็นเอกพจน์ แต่โจทย์มันใช้ have แสดงว่าข้อนี้ผิด ทันที สามารถเลือกคำว่า have เป็นคำตอบที่ผิดแต่ถูกต้องได้เลย เข้าใจปะน่าจะเข้าใจเนาะนะครับ เป็นผิดในเชิง grammar แต่เป็นคำตอบที่ถูกต้องในการทำข้อสอบนั่นเองนะครับ โอเค นี่คือประโยชน์ของการรู้พจน์แล้ว เพราะฉะนั้นจำไว้เลยว่าถ้า เห็น choice ใด choice หนึ่งที่ขีดเส้นใต้คำนามอยู่ เราต้องถามตัวเองในใจ และตอบตัวเองให้ได้นะครับ ต้องถามและตอบตัวเองให้ได้ว่าคำนามคำนั้นเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์นะครับ โอเคเนาะถ้าเข้าใจเรื่องคำนามแล้วนะครับ เรามา ต่อในส่วนของตำแหน่งของคำนามกันบ้างนะครับนะครับพี่จะบอกเลยว่าตำแหน่งของคำนามเป็นเรื่องที่สำคัญและต้องเน้นมากๆจนพี่ต้องดอกจันเอาไว้ให้น้องๆเลยนะครับว่า ข้อสอบเอ่อข้อสอบ error เนี่ยนะครับเขาชอบเล่นในส่วนของการวางตำแหน่งแบบผิดๆ เช่นเอาคำกริยามาวางตรงคำนาม หรือว่าเอาคำ adjective มาวางตรงตำแหน่ง adverb เพื่อจะหลอกล่อเราให้เรา ไม่สามารถรู้ได้ว่าเฮ้ยคำคำนี้มันอยู่ถูกที่ถูกทางหรือเปล่า เพราะฉะนั้นการรู้ตำแหน่งของคำนามเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการทำข้อสอบ error นะครับ หลักการจะง่ายๆตำแหน่งของคำนามก็คือหนึ่งหน้า แล้วก็ สี่หลัง หนึ่งหน้าสี่หลังคืออะไรนะครับดูอันแรกเลยหนึ่งหน้าที่ว่าก็คือคำนามนั้นอยู่หน้า verb หน้ากริยาของประโยคได้ ถ้าคำนาม นะครับมันอ๋อขอโทษนิดนึงนะครับอ่ะถ้าเดี๋ยวนะ ผิดพลาดทางเทคนิคเดี๋ยวนะอ่ะโอเคมาถึงแล้ว ถ้าคำนามนะครับอยู่หน้า verb แบบนี้มันทำหน้าที่เป็น subject เป็น subject เป็น ประธานของประโยคนะครับตกตัว e ไปนะ เป็น subject เป็นประธานของประโยคได้เลย แต่ถ้าคำนามมันมาอยู่หลัง verb แบบนี้ verb ก่อนแล้วค่อยตามด้วยคำนามแบบนี้ มันจะกลายเป็น object ก็คือเป็นกรรมของประโยคนั่นเองนะครับโอเคเนาะหนึ่งหน้าที่ว่าหน้า verb ส่วนสี่หลังหลังแรกอย่างที่ได้ไปแล้วใช่ไหมครับ ก็คือหลังคำกริยา ต่อมาหลังอะไรอีกเอ่ยหลัง article article คืออะไรครับก็คือพวก a an หรือ the นั่นเองนะครับ a an the นะครับก็เป็น article ที่เอาไว้นำหน้าคำนามใช่ปะต่อมา preposition นะครับคำนามอยู่หลัง preposition ได้ด้วย preposition คืออะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น for At นะครับ off อย่างนี้เป็นต้น และมีอีกหลายสิบคำเลยทีเดียว ต่อมาคำนามอยู่หน้า adjective ได้ด้วย adjective เช่น โอ้โห เยอะมาก มีเป็นร้อยๆพันๆหมื่นๆคำเลย เช่นคำว่า small เล็ก ใช่ไหมครับ หรือ high สูงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าคำนามอยู่หลังอ่ะไม่ใช่สิถ้าคำนาม ถ้าเราเจอคำนะ ที่อยู่หลังคำเหล่านี้ จั่วหัวได้ว่ามันมีสิทธิ์เป็นคำนามแน่นอนนะครับ โอเค พี่จะให้น้องๆนะครับ ให้โอกาสน้องๆลองทวนอีกรอบว่าคำนามหนึ่งหน้าสี่หลังที่ว่ามีอะไรบ้างนะ หน้าแรกหน้า verb ใช่ไหมครับสี่หลังก็คือมีหลังกริยา หลัง article หลัง preposition แล้วก็หลัง adjective เมื่อน้องๆจำได้แม่นแล้ว พี่มีตัวอย่าง ของคำนามมาให้น้องดูนะครับ เห็นไหมเอ่ยนะครับเดี๋ยวพี่ขอซูมนิดนึงนะ ถ้าจะไม่ work อ่ะกลับมาที่เดิมดีกว่า โอเค พี่เห็นแล้วน้องเห็นแล้วไหมนะครับเนี่ยอ่าน้องเห็นดูตามตามชีตไปได้เลยนะ อ่ะโอเคนะครับน้องๆลองดูตามชีตได้เลยนะนะครับสำหรับใครที่ดูจากอ่าคลิปแล้วอาจจะไม่สะดวกสักเท่าไหร่ น้องเห็นคำที่พี่ขีดเส้นใต้ให้แล้วเนาะมี thousands มี firefighters มี wildfires Arizona measure relief weak winds humidity levels weather service and Monday พี่ขีดให้ทั้งหมดนี้เพื่อจะให้น้องๆรู้ว่าคำที่ขีดเส้นใต้ทั้งหมดก็คือคำนามนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้เรารู้ได้ยังไงล่ะว่าทั้งหมดนี้มันคือคำนาม ลองดูตัวแรกคำว่า thousand thousand เป็นคำนามเพราะว่ามันอยู่หลัง the ถูกไหมครับ the เป็น article คำต่อมา firefighters firefighters แปลว่าอะไรเอ่ยน้องน้องน่าจะได้อยู่เนาะแต่สำหรับใครไม่ได้ แต่สำหรับใครนะครับที่ไม่ได้นะ ลองดูนะครับว่า fire fire แปลว่าไฟ ถูกไหมครับ fight แปลว่า ต่อสู้ fight เติม er เข้าไป แปลว่านักต่อสู้กับไฟก็คือนักผจญเพลิงหรือนักดับเพลิงนั่นเอง ทีนี้เราทำไมถึงรู้ว่า firefighters เป็นคำนาม เพราะว่ามันอยู่หลัง of preposition นั่นเองนะครับ ต่อมาคำนี้บ้างนะครับ wildfires ทำไมถึงรู้ครับว่า wildfires เป็นคำนาม มันอยู่หลัง dangerous dangerous ลงคำที่ลงท้ายด้วย us us ส่วนใหญ่พี่ขอนิดนึงว่าถ้าเจออะไรที่มัน us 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 ทั้งหลายแหละมันเป็น adjective แน่นอน และเมื่อมันอยู่หน้า wildfire ชัดเจนคำนามอยู่หลัง adjective wildfire ก็ต้องเป็นคำนาม ใช่ไหมครับ ต่อมา Arizona Arizona เห็นแล้วว่ามันอยู่หลัง in นี่ก็เป็น preposition preposition อีกตัวหนึ่ง ใช่ไหมครับ มาดูกันต่อ measure measure แปลว่ามาตราวัดนะครับ หรือมาตรการก็ได้เหมือนกัน จะเห็นว่า measure อยู่หลังหนึ่ง small เป็น adjective ใช่ไหมครับ แล้วก็เจอ a เจอ a ตรงนี้เป็น article อ่ะขอเขียนเป็น art นะครับสั้นๆนะ ก็พอ จะเห็นว่าอยู่ทั้งหลัง article อยู่ทั้งหลัง adjective แสดงว่าตรงนี้ชัดเจนว่าคำนามล้านเปอร์เซ็นต์เนาะนะครับ ต่อมา relief นะครับ เห็นคำว่า relief บ้าง relief อยู่หลัง of ใช่ไหมครับ ชัดเจนเนาะ เพราะว่า of ก็เป็น preposition เหมือนกัน weak บ้าง weak อยู่หลัง this this พี่จะบอกว่าน้องๆคงจะคุ้นเคยกับเพื่อนสี่แก๊ง แก๊งที่มีสมาชิกสี่คนก็คือมี this มี that มี these แล้วก็มี those นะครับ this that these those จะบอกว่าสี่คำนี้มันมีเอาไว้นำหน้าคำนามอยู่แล้ว มีศัพท์เท่ากับ adjective เลยนะครับ ถือว่าเป็น adjective กลุ่มหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแน่นอนถ้าเรารู้ว่า this เป็น adjective ดังนั้น weak ก็ต้องเป็นคำนาม ชัดเจน โอเคเนาะ ต่อมาแล้วครับ wind ทำไมถึงรู้ว่า wind เป็นคำนาม บางคนอาจจะตอบว่าเพราะ as หรือเปล่า พี่ as มันแบบ มันคล้ายๆ in มันคล้ายๆ of มันเป็น prepo หรือเปล่า เปล่านะครับ ไม่ใช่นะ as ไม่ใช่ prepo นะครับ as เป็นคำเชื่อม แปลว่าในขณะที่ แต่ wind เป็นคำนาม เพราะว่ามันอยู่หน้าคำว่า climb ตรงนี้มันเป็น verb เป็นคำกริยา แปลว่าสงบนะครับ ต่อมา humidity levels เป็นคำนามที่อยู่คู่กัน humidity แปลว่าความชื้น levels แปลว่าระดับก็แปลจากหลังไปหน้าก็ระดับความชื้นนั่นเองนะครับ บางคนบอกว่าพี่คำคำนี้เป็นคำนามเพราะว่าอยู่หลัง and หรือเปล่า and ก็ไม่ใช่ prepo นะครับ and เป็นคำเชื่อมเหมือนกับ as เลย ดังนั้นเรารู้ได้ว่ามันมาว่ามันเป็นคำนาม เพราะว่ามันอยู่หลัง rise ตรงนี้ rise เป็น verb นะครับ ต่อมามาดูที่ weather service บ้าง weather service นะครับ อยู่เป็นคำนามคู่กันอีกแล้วใช่ปะ weather แปลว่า สภาพอากาศนะครับ แล้วก็ service เป็นคำนามเหมือนกัน แปลว่าการบริการ แต่ในที่นี้มันนั้นนะครับ ไม่ใช่แปลว่าการบริการนะ มันจะแปลว่าศูนย์บริการ ลองแปลจากหลังไปหน้านะครับ ศูนย์บริการทางสภาพอากาศแห่งชาติ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า national national ตรงนี้เป็น adjective อีกแล้ว โอ้โทษทีนะครับ อ่ะโอเค เป็น adjective และ the เป็น article เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าหลัง article หลัง adjective แสดงว่าตรงนี้เป็นคำนามแน่นอน สุดท้ายนะครับที่เราเจออีกคำนี้คือคำว่า Monday Monday เป็นคำนามเรารู้อยู่แล้วใช่ปะว่ามันเป็นชื่อของวัน นอกจากรู้ว่ามันเป็นชื่อของวัน มันก็อยู่หลัง on เป็น preposition ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเห็นไหมเอ่ยว่า เราใช้หลักหนึ่งหน้าสี่หลังในการจับตำแหน่งของคำนาม แค่มองแบบนี้แค่ใช้กฎแค่นี้ เราก็สามารถรู้ได้แล้วว่าคำนามมันควรจะอยู่ตรงไหน ที่ที่มันควรอยู่มันอยู่หน้าอะไรอยู่หลังอะไรนั่นเองนะครับ